สวัสดีครับเราอยู่กับอาจารย์นะครับสำหรับประจำวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 ครับนะครับฟุตบอล 3 ตัวเน้นๆเหมือนเดิมเลยนะครับ 5 วันสเต็ป 3 แตกไป 4 วันนะครับวันนี้เดินหน้าต่อครับสำหรับฟุตบอลวันเสาร์ครับต้องบอกวันนี้บอลเยอะมากๆนะครับแล้ววันเสาร์ที่ไรเราแตกทุกทีนะฮะนะครับวันนี้จัดไปเลย 3 คู่เน้นๆนะครับโดยคู่แรกวันนี้ขอพาทุกท่านไปที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมครับเป็นบ้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับของมิเกลอาร์เตต้านะครับถือว่าเป็นทีมเต็งเหมือนกันครับในการคว้าถ้วยพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับนกนางนวลไบรตันนะครับซึ่งตอนนี้ไบรตันไม่ได้มีกุนซือชื่อโรเบโต เดแชบี้ครับแต่เปลี่ยนเป็นฟาเบียน ฮูเซเลอร์นะครับผมซึ่งเข้ามาคุมบังเหียนนะครับให้กับไบรตันในฤดูกาลนี้นะครับเดี๋ยวเราไปย้อนผลงานที่พบกันนะครับบอกไปถึงวิธีทางวิธีการเล่นแนวทางการเล่นผลงานการวางแท็กติกของโค้ชกันนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกคู่นี้กันแบบพร้อมกันวันนี้3คู่จัดหนักจัดเต็มนะครับแตกเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับไปดูทางฝั่งของผลงานการเจอกันก่อนครับ ให้ย้อนหลังกลับไปเมื่อการพบกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับล่าสุดที่เจอกันมาก็คือเจอกันในบ้านของไบรตันนะครับช่วงประมาณปลายฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับเป็นอาร์เซนอลนะครับตอนนั้นกำลังแย่งลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงลิเวอร์พูลนะครับผมวันนั้นอาร์เซนอลสามารถเก็บ 3 แต้มได้นะครับด้วยการชนะไบรตันนะครับที่สนามอเมริกันเอ็กซ์เพรสนะครับผม 3-0 นะครับวันนั้นไคฮาแวตนะครับผมรวมไปถึงนักเตะนะครับผมรู้สึกว่าฮาแวตยิงด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นทางฝั่งของกาเบรียลเจซุสก็ยิงนะครับบุกโยชาก้าก็ทำประตูได้นะครับก่อนหน้านั้นครับเจอกันมาในพรีเมียร์ลีกนะครับผมบ้าเกมแรกนะครับในบ้านของอาร์เซนอลวันนั้นอาร์เซนอลก็สามารถชนะไบรตันได้2-0นะครับถ้ามองโดยภาพรวมฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลชนะไปกลับครับนะครับแล้วอาร์เซนอลไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับความแข็งแกร่งในการเล่นเกมรับนะครับในการเจอไบรตันนะครับแล้วก็สถิติค่อนข้างข่มไบรตันชัดเจนมากๆไปดูทางฝั่งผลงานการเปิดฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลกันบ้างครับล่าสุดปืนใหญ่ของอาร์เตต้านะครับผมชนะแอสตันวิลล่าซึ่งต้องบอกว่าชนะที่วิลล่าปาร์คเลยนะครับ2-0นะครับผมวันนั้นโทมัสปาเต้ก็ยิงเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็เกมแรกอาร์เซนอลก็สามารถชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้ นั่นหมายความว่าการเปิดพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ2นัดอาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ทั้ง2นัดนะครับบ่งบอกชัดเจนถึงเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆนะครับการยืนคู่กันของกาเบรียลมากันแยสยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับผมต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากๆเกมรับอาร์เซนอลนะครับรวมไปถึงตัวไล่บอลตัวตัดเกมอย่างดีแคนไรท์ด้วยนะครับอาร์เซนอลผลงานดีมากนักเตะกำลังมั่นใจนะครับมิติในการเล่นเกมรุกมีความหลากหลายบวกไปถึงเกมรับที่มีความแข็งแกร่งก็ไม่แปลกครับที่หลายสำนักจะยกให้อาร์เซนอลนะครับมีโอกาสคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าถ้าจะถามว่าเป็นรองก็คงเป็นรองแค่แมนเชสเตอร์ซิตี้แค่ทีมเดียวจริงๆนะครับสำหรับอาร์เซนอล ถือว่าเป็นเต็ง2แล้วกันนะครับในรายการนี้นะครับส่วนทางฝั่งนกนางนวลไบรตันนะครับผลงานล่าสุดเอาง่ายๆก่อนเอาเฉพาะพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับจริงๆท่านนับฟุตบอลคาราบาวคัพทางฝั่งไบรตันชนะคลาวเล่ไป 4-0 นะครับแต่ถ้าเรามองไปเรื่องของพรีเมียร์ลีกครับไบรตันล่าสุด พวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมวันนั้นด่าไบรตันเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ยิงบาปด้วยนะครับผมวันนั้นทำให้เจ้าเปโดนะครับผมเป็นยิงประตูชัยให้ไบรตันเก็บ3แต้มนะครับส่วนเกมแรกนะครับไบรตันก็สามารถชนะเอเวอร์ตันได้นะครับ3-0จริงๆผลงานของทั้งอาร์เซนอลและก็ไบรตันน่ะ เป็นผลงานที่ดีมากๆเลยครับนะครับผมชนะมาแบบ 100% แล้วก็ทั้ง2ทีมอ่ะถ้ามองเรื่องของตารางคะแนนตอนนี้นะครับมี6คะแนนเต็มเท่ากันเลยนะครับผมเนี้ยตารางตอนนี้นะครับซิตี้ได้ลูกได้เสียดีสุดนะครับผมมี6แต้มแค่4ทีมก็คือลิเวอร์พูลไบรตันแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ2ทีมมาโคจรเจอกันในตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าสนุกแน่นอนนะครับเตะในเวลา 18:30 น.ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูทางฝั่งเรื่องของร้านมาเตะนิดนึงครับว่าใครจะลงสนามบ้างนะครับอาจารย์ให้ดูทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับอาร์เซนอลวันนี้ถ้ามองเรื่องของนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆเลยนะครับกาเบรียลเจซุสนะครับมิเกลเมลิโนทาเคโรโทมิยาสึคีเรนเทียนี่นะครับแต่ก็ถือต้องยอมรับว่านักเตะที่บาดเจ็บอ่ะจริงๆถ้าเรามองกันตามหลักแล้วก็ไม่ใช่ตัวจริงนะครับไม่จะเป็นกาเบรียลเจซุสก็ตามแต่นะครับวันนี้จัดมาในระบบ 4-3-3 จูเลียนทิมเบอร์ยืนทางซ้ายทางขวาจะเป็นเบนไวท์นะครับวิลเลียมซาลีบายืนคู่กับกาเบรียลมากันแยบนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายานะครับตรงกลางดีแคนไรท์นะครับทางซ้ายตัวตัดเป็นโทมัสปาเตทางขวาเป็นมาตินโอเดกาดนะครับส่วนข้างหน้ากับบินมาตินเนลลี่นะครับทางขวาบูไกโดชากะนะครับแล้วหน้าเป้าเป็นทางฝั่งของน้องไก่ฮาแวตนะครับผมถือว่าความครบเครื่องของอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมที่มีความหลากหลายมากๆนะครับสามารถยิงจากแถว2ได้เล่นช่องเก่งนะครับความสามารถเฉพาะตัว 1-1 ทำได้หมดนะครับปีกซ้ายขวามีความสามารถมีความเร็วนะครับตัวเชื่อมบอลอย่างไคฮาแวตนะครับโดยเฉพาะลูกกลางอากาศนะครับในเวลาที่ทีมจำเป็นนะครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่จะนามองว่าคู่ควรครับถ้าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้เพราะเกมรับก็แน่นเกมรุกก็มีความหลากหลายนะครับส่วนทางฝั่งนกนางนวลไบรตันนะครับผมวันนี้จัดมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีการเสริมทัพมากมายเหมือนกันนะครับช่วงหลังทางฝั่งจาเปโดลงมาเป็นหน้าต่ำนะครับผมเกมที่เจอแมนยูก็เป็นหน้าต่ำนะครับหน้าเป้าเป็นเดนนี่เวลเบรกนะครับทางซ้ายจะเป็นมิโตมะนะครับเจมิเนอร์เป็นตัวตัดนะครับบิลลี่กิลมอร์นะครับกิลมอร์น่าจะย้ายแล้วนะกิลมอร์ย้ายไปนาโปลีแล้วนะครับผมส่วนริดดังนะครับเวลแมนยืนขวานะครับสตีลนะครับยืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมน่าจะยืนประมาณนี้นะครับสำหรับทางฝั่งไบรตันมีการเปลี่ยน เปลี่ยนเรื่องของโค้ชด้วยแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของนักเตะคือต้องยอมรับตามตรงว่าไบรตันนะครับหลายๆอย่างในเกมเจอแมนยูยังมีลูกแบบนักเตะยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบของโค้ชยังต้องใช้เวลาซึ่งถ้ายกไปชนกับอาร์เซนอลซึ่งมันก็แน่นอนนะครับอาร์เซนอลนี่ลงตัวมากๆนะครับอาร์เตต้าคุมทีมมาแล้วแล้วก็วางหมากมีการวางแผนผังการเล่นมีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนถ้ามองถึงเรื่องของความลงตัวยังไงไบรตันก็สู้อาร์เซนอลยากนะยากอยู่ดีนะครับแล้ววันนี้เป็นบ้านของอาร์เซนอลด้วยนะครับอาร์เซนอลมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงมากๆครับนะครับผมแล้วถ้าเราดูเรื่องของราคาวันนี้อาร์เซนอลแบกในราคา 1.5 แล้วนะครับนี่คือราคาที่ค่อนข้างแรงมากๆครับสำหรับอาร์เซนอลต่อ 1.5 เป็นการจ่ายน้ำล้นส่วนการเล่นไบรตัน 1.5 เป็นการจ่ายน้ำ8นะครับราคาสูงต่ำเปิดมา3ลูกนะครับผมก็ถือว่าราคาเปิดมามีระยะห่างจากราคาหน้าบอลนะครับแต่ถ้าเจอกันในชั่วโมงนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงโอเคทั้ง2ทีมอาจจะเป็นทีมที่เก็บได้6คะแนนเต็มเหมือนกันเลยนะครับทั้งทางฝั่งอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันนะครับแต่ชั่วโมงนี้ค่อนข้างยากมากๆสำหรับไบรตันที่จะมีแต้มออกมานะครับยากมากนะครับอาร์เซนอลเขามีความครบเครื่องลงตัวมากๆล่าสุดเจอวิลล่าที่วิลล่าปาโก้เป็นเกมที่ยากแต่พวกเขาก็สามารถเอาตัวรอดได้บวกกับเกมรับเท่าวัดกันปอนต่อปอนแลกกันคนละหมัดเกมรับอาร์เซนอลแข็งโป๊กนะครับใช้คำว่าแข็งโป๊กนะครับผมแล้วเกมรุกมีความหลากหลายวันนี้ราคาบังคับให้อาร์เซนอลต้องยิง2เท่านั้นเชื่อเหลือเกินครับว่าอาร์เซนอลนะครับทั้งความลงตัวความหลากหลายนะครับเกมรุกที่มีมิติมากกว่านะครับผมแล้วก็เรื่องของแท็กติกโค้ชนะครับผมกุนซือของไบรตันยังเป็นโค้ชหน้าใหม่นะครับไร้ประสบการณ์วันนี้สู้กันจริงๆวันนี้ไบรตันมีโอกาสที่จะแพ้กลับออกมาสูงมากนะครับผมซึ่งถ้าเรามองว่าไบรตันแพ้วันนี้ไบรตันต้องแพ้2ลูกด้วยถึงถ้าเราจะไปอาร์เซนอลเราจะได้ราคานะครับเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ถ้าเราไปอาร์เซนอลอาจารย์มองว่าลูก2ก็มาได้นะครับเพราะเกมรับไบรตันไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับไบรตันยังเสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสำหรับเกมนี้อาร์เซนอลเฉียบคมมากพออาจารย์มองว่าลุ้นอาร์เซนอลเม็ด2ยังไงก็มานะครับแต่ลูกหนึ่งชนะคือต้องบอกก่อนว่าอาร์เซนอลชนะแน่ๆนะ ชนะแน่ๆนะครับผมแล้วก็มั่นใจว่าลุ้นเม็ด2ยังไงก็มานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตต่อปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับในราคา 1.5 น้ำล้นๆไปเลยนะเอาน้ำล้นๆไปเลยเอาน้ำทะลักไปเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเมื่อวานอินเตอร์มิลานเป็นยังไงบ้างครับนะครับผมจัดไปแบบเน้นๆเลยอินเตอร์มิลานนะครับผมชนะไป5-0เราต่ออินเตอร์เมื่อวานเราต่ำยูเนียนเบอร์ลินเมื่อวานนะครับแต่เมื่อวานเราไปพลาดคู่เบนฟิก้าแค่ตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรครับ5วันหลังที่ผ่านมาสเต็ปเราแตกไป4นะครับมีพลาดเบนฟิก้าเมื่อวานแค่ตัวเดียว นะครับวันนี้เดินหน้าต่อคู่แรกต่ออาร์เซนอลของอามิเกลอาร์เตต้าครับปืนใหญ่วันนี้เล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับไปต่อคู่ที่2ยังอยู่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับดวลนี้ต้องบอกว่าบอลค่อนข้างเยอะด้วยแล้วอาจารย์จะจัดแบบเน้นๆสเต็ปสร้างบ้านเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มอาจารย์มีกลุ่มนะครับกลุ่มฟุตบอลของอาจารย์เป็นกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในไทยนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มมาเก๊า VIP มีทั้งหมด14กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาเลย @rb11 ขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากสุดดีสุดในไทยก็พอครับนะครับบอลสดอาจารย์บอกเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์เผยให้ดูบอลสดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวิเคราะห์คู่ที่2ก่อน คู่ที่2จะเป็นทางฝั่งอิปสวิชน้องใหม่วันนี้ต้องไปเจอกับทางฝั่งฟูแล่มนะครับผมซึ่งแน่นอนฟูแล่มคือเป็นเจ้าสัวฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าอยู่รอดปลอดภัยและเป็นทีมที่เก็บแต้มได้เยอะในบ้านมากๆอิปสวิชเป็นบอลสวยงามครับถ้าถามเรื่องของความเขี้ยวนะครับแน่นอนสู้ฟูแล่มไม่ได้ถ้าถามเรื่องของประสบการณ์ก็สู้ฟูแล่มค่อนข้างยากนะครับเกรดบอลนักเตะก็ยังถือว่าเป็นรองฟูแล่มแต่วันนี้อิปสวิชเป็นบอลที่ค่อนข้างสวยงามเป็นบอลที่ค่อนข้าง beautiful สร้างสรรค์ sensational นะครับผมสร้างสรรค์ออกมาได้ดีนะครับเล่นด้วยการที่แบบโต้ออกมาดีขาดแค่จังหวะสุดท้ายนะครับสำหรับอิปสวิชนะครับซึ่งวันนี้เจอกับทางฝั่งฟูแล่มนะครับเรื่องของราคานะครับฟูแล่มนะครับเหนือกว่าก็จริงแต่วันนี้เล่นทีมเยือนราคาต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างน้อยครับฟูแล่มแบกแค่ราคาปอๆนะครับที่สำคัญอาจารย์อยากจะให้สังเกตเรื่องของการจ่ายค่าน้ำฟูแล่มราคาปอๆถือว่าน้อยแล้วแต่การจ่ายเป็นการจ่ายในระดับน้ำล้นๆเลยนะครับซึ่งนะครับมองว่าเกมวันนี้ราคามันเปิดมาคือเล่นง่ายๆคือเล่นฟูลแลมราคาเสมอได้นะครับส่วนราคาสูงต่ำขยับนิดหน่อยครับนะครับจากราคา 2.75 หรือราคา 2 ลูกครึ่งนะครับสำหรับราคาสูงต่ำนะครับผมคืออิปสวิชเป็นฟุตบอลที่ต้องบอกว่าสวยงามนะครับภายใต้การคุมทีมของทีเรนแมคเคนนาส่วนฟูลแลมยังเป็นโค้ชที่ชื่อมาโกซินวาซึ่งเกมที่แล้วฟูลแลมทำเงินให้เราด้วยจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับผมวันนี้เจอกันล่าสุดที่พบกันมาก็คือเป็นฟุตบอลในฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเป็นฟูลแลมชนะบทบาทการเจอกันมาทั้งหมดนะครับผมนับแบบง่ายๆเลยครับ6นัดหลังสุดฟูลแลมชนะรวดแบบ 100% แต่วันนี้ราคากลับเปิดมาแค่ราคาปอจ่ายน้ำล้นแล้วที่สำคัญเล่นราคาเสมอฟูลแลมยังเล่นได้ถือว่าราคาเปิดน้อยมากถ้ามองเรื่องของฟอร์มการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมทางฝั่งของอิปสวิช นะครับแพ้มา 2 นัดรวดนะครับล่าสุดก็ต้องหืดขึ้นคอไปตกรอบฟุตบอลคาราบาวคัพอีกนะครับไปแพ้ทีมลีกรองจากวิมเบิลดันนะครับล่าสุดไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้4-1นะครับส่วนเกมแรกแพ้ลิเวอร์พูล2-0โหไปเจอเกมยากหมดเลยนะครับตอนนี้เล่นมาทั้งหมด 2 นัดยังไม่มีสักแต้มนะครับสำหรับอิปสวิชทาวน์นะครับไปดูทางฝั่งของฟูลแลมบ้างนะครับฟูลแลมมีแค่แพ้เกมแรกมาก็คือเกมแพ้แมนยูส่วนเกมที่2นะครับล่าสุดที่เราให้ฟูลแลมก็คือชนะเลสเตอร์วันนั้นกินเต็มด้วยนะครับผมแล้วก็ฟุตบอลคาราบาวครับก็ชนะเบอร์มิงแฮม 2-0 นะครับผมผลงานแตกต่างราวฟ้ากับเหวผลงานฟูลแลมดีกว่าผลงานทางฝั่งของเฮดทูในการเจอกันมาฟูลแลมเจออิปสวิชฟูลแลมชนะมา 6 นัดรวด 7 นัดรวดนะครับผมต้องบอกแบบตามตรงว่าผลงานแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวนะครับผมนี่ถือว่าเป็นนัดที่เจอกันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมต้องย้อนกลับไปนานมากละนะครับที่เจอกันล่าสุดในพรีเมียร์ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2002 เลยนะครับผมมันนานมากๆละนะครับแล้วส่วนมากจะเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลีกรองซะมากกว่านะครับไปดูในเรื่องของด้านนักเตะนิดนึงครับ อิปสวิชเจ้าบ้านวันนี้จัดในระบบนี้เลยครับผมโหมาในดีแลบเล่นหน้าเป้าเลยนะครับเดวิดยืนซ้ายจอห์นสันยืนขวาโอเชเป็นตัวเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็เกรแวกเป็นตัวเซนเตอร์เหมือนกันฮัตซินชันนะครับผมก็ยังอยู่กับทีมเหมือนเดิมนะครับจัดมาในระบบต้องใช้ว่าระบบ 3-4-3 เนาะนะครับ 3-4-3 มีวิงแบ็กใช้หลัง3นะครับเป็นฟุตบอลสไตล์เกมรุกนะต้องพูดแบบนี้เป็นบอลสไตล์เกมรุกมีการเล่นที่สวยงามนะครับอาจจะขาดในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็จังหวะพื้นที่สุดท้ายนะครับส่วนทางฝั่งฟูลแลมนะครับจัดมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมอีโวเบ้ยืนซ้ายวิลสันยืนขวาเอมินสมิธโรนะครับดึงมาจากอาร์เซนอลลูคิดนะครับอันเดรสเปเรล่านะครับผมแล้วก็ทางขวาเป็นอาตีตี้แบ็คขวาทางซ้ายเป็นโรบินสันนะครับบัสซี่ยืนคู่กับดิยอปและผู้รักษาประตูจะเป็นแบรนด์เรโนนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมวัดกันปอนต่อปอนนักเตะต่ำต่อตำแหน่งนะครับคือต้องบอกฟูลแลมเหนือกว่าทั้งเรื่องของนักเตะนะครับแต่วันนี้ราคาเปิดมาค่อนข้างน้อยมากๆนะครับผมคือต้องบอกแบบตามตรงว่าวันนี้อาจารย์มองอิปสวิตมีโอกาสลุ้นถึงขั้นชนะได้เลยนะครับเพราะว่ารูปแบบการเล่นอิปสวิตจริงๆอ่ะเป็นฟุตบอลที่ถือว่ามีการทำเกมสร้างตั้งแต่เกมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แนวหลังอ่ะได้ดีมากๆนะครับแล้ววันนี้คือต้องบอกแบบตามตรงว่าถ้าแพ้อีกก็คือโหอนาคตแทบจะไม่สดใสเลยนะครับยังไงก็ตามแต่วันนี้อิปสวิตนะครับอิปสวิตบังคับเลยครับต้องมีแต้ม1แต้มเป็นอย่างต่ำแล้วเป็นเกมในบ้านด้วยนะเป็นเกมในบ้านด้วยมองว่าฟูลแลมถ้าถามว่าจะเชื่อฟูลแลมต้องเชื่อเหมือนเกมที่แล้วก็คือเกมที่ชนะเลสเตอร์นะครับวันนั้นเราไปฟูลแลมในบ้านแต่ถ้าเจ้าสัวไม่ได้เล่นที่เคเวนคอสเทรดครับย้ำนะถ้าเจ้าสัวฟูลแลมไม่ได้เล่นที่เคเวนคอสเทรดนะครับยังไงถ้าเล่นทีมเยือนแย่มาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนวันนี้ราคาก็เปิดมาน้อยคนเททางฝั่งฟูลแลมเยอะมากวันนี้จนาขอเลือดมองว่าอิปสวิตบอลสวยงามวันนี้เล่นในบ้านนะครับไม่แพ้นะครับลุ้นถึงขั้นชนะได้เลยคู่ที่2วันนี้ไปรองอิปสวิตนะครับในราคาปอนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่2ครับ นะอิปสวิตมองว่าวันนี้นะครับนักเตะชุดนี้สู้ตายเล่นในบ้านแล้วเจอฟูลแลมที่เล่นในทีมเยือนไม่เท่าไหร่ยังไงวันนี้อิปสวิตก็มีลุ้นถึงขั้นไม่แพ้ได้นะครับวันนี้มองอิปสวิตครับนะเป็นตัวเน้นเลย3ตัวนี้ต้องแตกเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะนะครับอย่าลืมนะครับพัฒนามีกลุ่มด้วยอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์ @RB11 โอเคเราไปต่อคู่ที่3กันนะครับโยกไปศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเดี๋ยวคู่แมนซิตี้เดี๋ยวคู่อื่นๆเดี๋ยวจะนานอกรอบให้เลเวอร์เจอไลป์ซิกน่าดูมากเดี๋ยวนอกรอบให้นะครับวันนี้คู่ที่3โยกไปโบคุมเจอสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่น กลัดบัตนะครับไอ้สิงห์หนุ่มนะครับวันนี้เจอโบคุมโบคุมเป็นบอลที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งนะครับเวลาเล่นในบ้านนะครับเป็นบอลที่เก็บแต้มได้ค่อนข้างเยอะเวลาได้รับบทบาทในการเล่นในบ้านถ้าถามเรื่องของเกรดบอลชื่อชั้นกลัดบัตรดูเหนือกว่าหน่อยนึงแต่วันนี้เป็นบ้านโบคุมทำให้ราคาวันนี้โบคุมมาแบกในราคา ยังอยู่ราคาเสมออยู่แต่การจ่ายของโบคุมได้น้ำเยอะกว่านะครับการสูงต่ำเปิดมาเยอะนะ3ลูกถือว่าเปิดมาเยอะมากเพราะราคาหน้าบอลอยู่ที่ราคาเสมอเป็นบอลที่ต้องยอมรับว่าดูแบบเผินๆคือเข้าใจได้เลยครับเป็นบอลที่สามารถมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะถ้ามองเรื่องของราคามองสไตล์การเล่นวิธีการเล่นนะครับบทบาทการเจอกันระหว่างโบคุมกับสิงห์หนุ่มนะครับล่าสุดเจอกันมาเป็นกัดบัตรครับชนะไปโหขาดลอยเลยนะขาดลอยเลยฤดูกาลที่แล้วเจอกันมานะครับผมก็คือไปกลับเป็นกับบัตรชนะ 5-2 แล้วก็ 3-1 นะครับด้วยสไตล์การเล่นเป็นบอลเปิดนะครับแล้วโบคุมในบ้านนะมีเกมโต้กลับที่ดีนะครับผมวันนี้กลับบัตรก็มีโอกาสโดนด้วยเพราะว่ากลับบัตรตั้งแต่เปิดลีกมาล่าสุดก็โดนเลเวอร์ไป3เม็ดนะครับก่อนหน้านั้นเล่นฟุตบอลเดฟเบโพคานก็โดนทางฝั่งของลีกรองยิงไปด้วย1ลูกนะครับกัดเกมรับกัดบัตรไม่เท่าไหร่แต่เกมลุกดีนะครับวันนี้แน่นอนโบคุมมาหวัง3แต้มเพราะเกมในบ้านนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับล่าสุดครับทางฝั่งโบคุมไปแพ้ไลซิกมา 1-0 ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผมก็ถือว่าต้านได้ดีกุนซืออย่างทางฝั่งของปีเตอร์เซตเลอร์ก็ถือว่าเล่นเกมรับได้ดีแต่ไปโดนในช่วงท้ายเกมนะครับแล้ววันนั้นต้องบอกว่าน่าเสียดายมากที่เก็บแต้มไม่ได้ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันในนัดที่2ซึ่งแตกต่างจากพรีเมียร์นะครับผมก็เข้าสู่นัดที่3แล้วนะครับส่วนกัดปัดล่าสุดโหถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วครับ ก็คือจริงๆอ่ะในการโดนเลเวอร์กดไปก่อน2ลูกกัดบัตรก็ไล่ตีเสมอได้แล้วครับ 2-2 ถือว่าสู้มากกัดบัตรก็เป็นบอลในบ้านเหมือนกันแต่ไปโดนทีเด็ดนะครับเลเวอร์ฆ่าไม่ตายนะครับผมยิงแซง 3-2 ในนาทีบาปโหน่าเจ็บใจมากนะครับผมก็แน่นอนครับกลายเป็นเลเวอร์ชนะไป3-2ครับนะครับซึ่งนะครับถ้าเรามองเรื่องของหน้ามาเตะครับผมทางฝั่งของโบคุมน่าจะจัดมาเป็นระบบ diamond ฮอปมันยืนหน้าเป้านะครับผมเบโลเป็นตัวตัดซิโซโก้เป็นตัว interception นะครับพาสแร็กเป็นทางเป็นวิแบ็กขวาวิเทคเป็นแบ็กซ้ายนะครับผมก็น่าจะยืนแบบนี้นะครับผมเบาดูยืนคู่กับฮอปมันเป็นหน้าคู่นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของแดชเชเนอร์เป็นตัวสร้างสรรค์โลซิล่าเป็นตัวกลางยืนคู่กับทางฝั่งเบโลแล้วซิโซโก้เป็นตัวตัดนะครับเบดิกเป็นตัวยืนคู่กับมาสวิกนะครับซึ่งเป็นตัวทางฝั่งของเซนเตอร์คู่นะครับส่วนการบัตรจัดมา 4-2-3-1 นะครับก็ยังเป็นพวกนักเดินนักเตะเดิมๆเลยนะครับผมหมาคอนเนอร์ลัดนะครับสตองเกอร์อันเดเปล่านะครับอันเดเพลียนะครับยืนซ้ายนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของสคอลลี่เน็ตยืนซ้ายยืนขวานะครับผมเอเวดี้เป็นเซนเตอร์นะครับอมลินเป็นผู้รักษาประตูนะครับสำหรับกัดบัตรคืออย่างที่บอกเกมวันนี้นะครับผมเกมรับกัดบัตรต้องบอกว่าต้องแก้ไข ด่วนๆเกมรับผิดพลาดง่ายวันนี้โบคุมเป็นบอลในบ้านแล้วล่าสุดเจอกันมาออกสกอร์สูงแบบยับยับนะครับ7ลูก4ลูกจาก2นัดฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันเกมวันนี้ไม่ต่างกันครับดูจากราคาวันนี้เลือกสกอร์สูงง่ายสุดเพราะว่าทั้ง2ทีมมีโอกาสจะทำประตูได้ทั้งคู่มันไม่ได้เป็นบอลหน้าเดียวอะนะมันเป็นบอล2หน้าที่ทั้ง2ทีมเป็นบอลที่เปิดแลกราคาเปิดมาแบบเนี้ยดูสไตล์การเล่นทั้งคู่นะครับวันนี้ยังไงก็มีโอกาสออกสกอร์สูงแล้วโบคุมไม่มีทางมาเล่นเกมรับแน่นอนเพราะเป็นเกมในบ้านขึ้นชื่อในการเล่นเกมโต้กลับส่วนกลับบัตรนะครับผมเป็นฟุตบอลที่เก็บบอลทรงบอลดูเหนือกว่านะครับผมและบอลสไตล์ที่เกมรับเสียง่ายเกมรุกทำประตูได้วันนี้ยังไงก็ต้องสกอร์สูงครับนะครับไปสกอร์สูงในราคา 2.75 หรือราคา 3 ลูกได้เลยนะครับกินครึ่งได้เป็นอย่างต่ำถ้าไป 2.75 นะครับ3คู่วันนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อวานลงบอลไปนะครับผมคือต้องบอกว่า ฟุตบอลสดนี่ขึ้นชื่อที่1แน่นอนนะครับอินเตอร์เมื่อวานบอลเต็งรับซับไปเนี่ยคือหน้าตาของกลุ่มมาเก๊า VP นะอาจารย์พูดทุกครั้งว่าขอแค่ท่านได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศในกลุ่มนะครับฟุตบอลในกลุ่มที่เขาแตกบอลแตกกันแบบนับ3นับ4มีคนให้บอลประมาณ5คนระดับหัวกะทิของประเทศนะถ้ากลุ่มไม่ดีจริงคนไม่มีทางมากมายขนาดนี้แน่นอนฝากด้วยนะครับวันก่อนลาสปามัสเจอเรอัลมาดริดคนทั้งโลกไปมาดริดอาจารย์ไปลาสพามัสถ้าจำกันได้นะครับในกลุ่มก็จะมีบอลสดใครที่ไม่มีเวลาฟังไลฟ์สดก็เข้ามาตามในกลุ่มได้อาจารย์จะสรุปฟุตบอลในกลุ่มให้รวมไปถึงจะมีบอลสดนะครับแล้วก็เดี๋ยวสเต็ปสร้างบ้านวันเสาร์วันนี้เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะครับไปสรุป3คู่วันนี้มีอะไรบ้างไปฟังแบบพร้อมกันครับ3ตัววันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับมีฟุตบอลรอบเร็วด้วยอาร์เซนอลเจอกับไบรตันนะครับคู่แรกวันนี้นะครับตามที่วิเคราะห์เลยครับ นะครับไปทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าเล่นในราคาน้ำล้นๆไปเลยหรือจะไป 1.25 ก็ได้อาร์เซนอลชนะแน่ครับรอลุ้นแค่เม็ด2ง่ายๆเลยนะชนะแน่นอนเราลุ้นแค่เม็ด2นะครับคู่ที่2อิปสวิชเจอฟูลแลมขออนุญาตไปน้องใหม่ครับทรงบอลสวยนะครับวันนี้ในบ้านถ้าจะต้องแพ้อีกก็คือตกชั้นไปเลยนะครับอิปสวิชรองในราคา 0.25 บวกกับเจ้าสัวฟูลแลมนะครับไม่ได้เล่นที่เคเวนคอสเทรดนะครับผมไม่ได้เกมเป็นเกมในบ้านด้วยคู่ที่3โบคุมเจอสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเช่นกุรัดบัตนะครับทั้ง2ทีมเจอกันมาในฤดูกาลที่แล้วเกมเปิดแบบยับยับโบคุมนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับจัดบัตรเกมรับดีเกมรับรั่วเกมลุกถือว่าดีมากนะครับยังไงราคาเปิดมาแบบนี้ก็ต้องสกอร์สูง3คู่นี้เอาแตกทุกคู่นะ 2.75 3 คู่นี้เอาแตกทุกคู่3คู่จัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เอาแตกแน่นอนนะครับผมอ่ะวันนี้ฝากด้วยครับใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมนะครับแอดไลน์ @rb11 แล้วทักอาจารย์นะครับผมอยากเข้ากลุ่มมาเก๊า VP แอดไลน์ RB11 นะครับวันนี้ฝากไว้ทั้งหมด 3 คู่ต่ออาร์เซนอลรองอิปสวิตแล้วก็สกอร์สูงโบคุ้มเจอสิงห์หนุ่มโบรุเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe นะครับช่องอาจารย์ไว้ด้วยแล้วก็ส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับผมมาตามบอลสดในกลุ่มรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเข้ากลุ่มแอดไลน์ @rb11 นะครับผมก็จะมีนับหนึ่งกันมาทุกคนนะครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเลื่อนให้ดูเลยฟุตบอลสดที่ลงให้ตลอดเนี่ยยกนิ้วกันแบบชัวร์ๆแน่นอนนะครับกลุ่มฟุตบอลที่รวมคนมากที่สุดแล้วก็ดีสุดในไทยมีทั้งหมด14กลุ่มนะครับลิสต์บอลสกอร์สูงครึ่งแรกจะลงให้ตลอดนับ2นับ3หวานเจี๊ยบนะครับคุณแอมโจ๊กเกอร์เนี่ยลูกกลุ่มก็จะมาให้กำลังใจกันนะครับโอเควันนี้ฝากไว้3คู่ อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เข้ากลุ่ม @rb11 วันนี้อาจารย์ขออนุญาตลาไปก่อนกราบลาเท่านี้เดี๋ยวบอลสดบอลสร้างบ้านเจอกันในกลุ่มวันนี้สวัสดีครับ